ทีมเพื่อนเจ้าสาวงานแต่งจั๊กจั่นและเค หลังจากที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาได้ ก็ได้ฤกษ์ดีเข้าพิธีแต่งงานแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริและแฟนหนุ่มอย่างเควัฒนา ซึ่งงานแต่งของทั้งคู่จัดเป็นแบบไทย ซึ่งมีบรรยากาศเรียบง่ายแต่อบอุ่น งานนี้ก็มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงเพื่อนนอกวงการ ก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีมากมายเลยล่ะค่ะ และในวันนี้เราก็มีภาพแก๊งเพื่อนเจ้าสาวของจั๊กจั่นและเคออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย เพราะแก๊งเพื่อนเจ้าสาวนั้นสวยเป๊ะทุกคนเลยล่ะค่ะ และมีเพื่อนทั้งในวงการและนอกวงการ โดยเพื่อนในวงการนั้นมีสามนักแสดงแถวหน้าอย่างเดียนาฟรีโป เกตกันเก้า และไออาทิชนัน เอาเป็นว่าจะสวยเป๊ะกันขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าแก๊งเพื่อนเจ้าสาวสวยปังกันทุกคนเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับจั๊กจั่นกับแฟนหนุ่มด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็โดนกุข่าวลือ จนชื่อเสียงเสียหาย จากนี้ก็คงไม่ต้องเจออะไรแบบนี้แล้ว ส่วนแต่งงานแล้วมีแผนจะมีลูกหรือทายาทเลยไหม อันนี้ต้องรอให้สาวจั๊กจั่นออกมาอัปเดตอีกทีค่ะ เพราะเจ้าตัวอาจจะมีแผนเรื่องลูกไว้แล้ว หรืออาจจะยังสนุกกับงานและอยากทำงานในวงการอยู่ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะน่ารักอบอุ่นมาก เรียกได้ว่าแม้ที่ผ่านมาจะมีคนพยายามทำให้แตกกัน แต่ก็ยังจับมือและฝ่าฟันทุกอย่างมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้